ครับและช่วงนี้นะครับมาถึงช่วงเวทีกล้าทำวันนี้เป็นการแสดงจากน้องๆโรงเรียนพระวรสารนะครับจากอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ
อย่ารอช้าแล้วกันไปชมกันเลยค่ะ
เย้
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวัน ต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
โอ้โห น้องๆเก่งจังเลยนะครับ และก่อนอื่นนะครับ ขอต้อนรับคุณครูผู้ฝึกซ้อมการแสดงชุดนี้นะครับ พร้อมกับซิสเตอร์ครับปรบมือหน่อยครับ ก่อนอื่นนั้นผมจะให้คุณครูผู้ฝึกซ้อมการแสดงนะครับ และซิสเตอร์แนะนำตัวชื่อจริง และนามสกุลจริงครับ
คุณครูสุดเฉลียวบุญคงค่ะ
ซิสเตอร์ไพศรีมริวันค่ะ
คุณครูครับ การแสดงชุดนี้มีชื่อว่าอะไรเหรอครับ
เทิดไท้องค์ราชันค่ะ
ใช้เวลาฝึกซ้อมนานไหมคะ
2 วันค่ะ
โอ้โห2 วันเองเหรอครับ
น้องๆเยอะขนาดนี้ คุณครูมีวิธีดูแลและควบคุมอย่างไรครับ
น้องๆเป็นเด็กน่ารักค่ะ แล้วก็มีความรับผิดชอบสูง ก็ทำให้คุณครูดูแลไม่ลำบากค่ะ
คุณครูเก่งจังเลยนะคะ ไม่งั้นไม่มีการแสดงดีๆ แบบนี้ให้พวกเราดู
แล้ววันนี้พี่กล้าคิดก็มีนิทานมาฝากน้องๆได้ชมกัน แต่ตอนนี้ไปพักกันก่อนนะคะ
เย้